เกลือ
เอามาเล่าให้ฟังหน่อยน้องรู้จักด้วงไหมคะ
รู้จักค่ะ
ด้วงด้วงมันมาจากไหนคะ
นี่ ต้องมาจากไฟ
ฮะ มันมาได้ไง
เรื่องมัน นึกว่ามันนึกว่ามันเป็นหนอนไม้ไผ่อยู่นะคะ แล้วก็มันก็เลยปลอมตัวเป็นด้วง
<laughs> โอ้มันปลอมตัวเป็นด้วงได้ด้วยเหรอ มันไม่โฟกัสอะอ่าวิมันมีเขาด้วยนะ
เอาไปส่งไปให้โฟกัสดูไงเพื่อนน้อง
<laughs> เอาไปให้พี่โฟกัสอ๋อเหรอ เด็กผู้ชายอะชอบเล่น
ผู้หญิงไม่ชอบเล่น ไม่
น้องกลัวไหมคะ
กลัว น้องขอให้พี่จับหน่อย
กล้าจับไหม
ไม่กล้า มา
<laughs>
ไหน
อะไรนะ
ให้ก่อนด้วย
แหมไม่เห็นน่ากลัวเลย หมูด้วง หมูด้วง น้องน้ำมนต์จะลองจับ ด้วงดูนะคะ แค่นั้น
หญิงก็ชอบมันนะ ทำไมชอบไหม
<laughs> ชอบ
แล้วน้องก็ชอบเหมือนกันน้องไม่ชอบแมลงที่ใจร้าย
<laughs>
น้องชอบแมลงที่ใจดีน้องชอบด้วง น้องไม่เคยเห็นด้วงมัน
อันนี้มันเล็บแม่แล้วไม่ใช่ด้วงแล้ว <laughs> แมลงอะไร แมลงอะไรใจดีบ้าง
มีแต่ด้วง
หรอ อ่ะเราจะปล่อยด้วงไปแล้วนะคะ อ่ะไป
อ้าว อยู่เฉยๆ
น้องลองจับดูน้องลองจับดู เดี๋ยวมาลองจับดู
น้องน้องลงไปสิ น้องกลับบ้านเถอะ ไปกินของอร่อยอร่อยเลย น้องไป
<laughs> ดูสิทำไมไม่ไปเนาะ
เออมันอยู่นิ่งๆอย่างนั้นเอามาเลี้ยงก่อนนะ
อืม <laughs> น้องจะเลี้ยงเป็นเหรอ
เลี้ยงเป็นทำอย่างนี้
ต้องให้อาหารอะไรให้อาหารยังไง
ให้อาหารผัก
เอาให้ผักเหรอคะมันกินผักอะไร
กินผักเกาหลี
อ๋อกินผักเกาหลีด้วยเหรอ โอ้โหเอาไปสิ
เป็น
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเอาเข้ามาอ่ะ ยำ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 อะไรเก็บ
ไปแล้วไปแล้วค่ะน้อง